ครับอยู่กับผมซันเอ็กวันพีซอีกแล้วนะครับ <coughs> เออคลิปที่ผมลงเรื่องวันพงวันพีซไปก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ วันนี้สดๆร้อนๆเลยเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้ครับ กองทัพเรือจอมพลเรือเอกเซ็นโงคุครับ ตัวนี้เลย <coughs> จอมพลเรือเอกนะครับ ตัวนี้ แต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่ผมเอาไปลงเล่นอ่ะ มันแบบมันโดนตีแล้วเลือดมันลดไวครับ มา ผมจะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ <coughs> มา เอาแบบโซโล่แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบ โซโล่เอาเป็นนี้ละ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับความอ่อนความอ่อนของมันเดี๋ยวผมจะให้ดู จอมพลเรือเอก เห็นผมแบบคิดว่ามันจะเก่งขนาดไหนเพราะว่าผมดูจอมพลเรือเอกมาแล้ว แต่มันก็โหดนะครับ ในในวันพีซมันโหดมากเลย เอ๊ะไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่ค่อยดูตัวนี้มันเท่าไหร่ เพราะมัน ก็ไม่ชอบดูอะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ชอบดูวันพีซนะไม่ชอบดูตะเกะ มา มาเลยจ้า มาเลยจ้า ชึบ ชึบ หมูพยางบักชุบปรุงมา มันอุ้ยเราสี่พันแล้วเออลืมไปผมผมอัพแล้วนี่หว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายครับ มา มา skill เราเริ่มแรงขึ้นละ โซนิกซุปซุปซุปมา นี่ครับนี่ครับมาแล้วมาแล้ว จอมพลเรือเอกครับซินโงคุ ทึบทึบอืมสรุปไหมชึบชึบอุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะทำไมมันตายง่ายจังอ่ะ มาครับ เดี๋ยวไปเจอกับ battle บ้างหมด battle ดูดิว่าเจ้าซินโงคุพลเรือเอกเขาจะไหวหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ กระทืบไลค์ให้ผมก่อนนะ กระทืบแบบกระทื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 บนะครับ กระทืบเลย กดแชร์ด้วยครับ กดแชร์ กระทืบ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 เลยครับ มา เชฟกระจอกว่ะ โอเค เอ้ย มีฮอก มีฮอก เอามีฮอกก่อนครับ มีฮอกมา มา แต่เดี๋ยวมีฮอกเหรอจะสู้ซิงโงคุ มาดูครับว่าใครจะแพ้ ใครจะชนะ อย่าลืมไปดูคลิปที่ผมลงไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนดูน้อยเหลือเกินดันให้ผมหน่อยดันให้ผมหน่อยนะครับ พอดีอยากดังครับ วัยรุ่นสร้างตัวครับ <laughs> หยอกหยอกครับ หัดทำ YouTube ครับ กรุณาไปกดติดตามผมหน่อยครับ จึ๊บ มือบังไฟตูมมา อุ๊ย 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 เป็นไรอ่ะ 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 มีฮอก ไอ้ตายเหี่ยวมีฮอกเป็นไรอ่ะจึ๊บ อุ๊ย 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 ผมล้มเลย ผมล้มเลยเฮียเรื่องสองพันในขีดถัดมา มา มานี่ มานี่เลย มานี่เลย มา มา รู้จักพลพลเรือเอกเซนโงคุน้อยไปละ น้อยไปละปึ๊บไอ้เชี่ยต่อย ต่อยพี่ด้าน ต่อยพี่ด้านปึ๊บปึ๊บ อุ๊ยอีผมโดน ผมโดน มาดิ มีฮอกเหรอ มีฮอกกับเราอ่ะฮะ มีฮอกก็จมได้นะครับ มีฮอกก็จมได้ ไอ้แฮมแอคซะด้วยกอดอกซะด้วยกอดอกซะด้วยโคตรแอคเลยโคตรแอคเลย มาดูแล้วอู้ได้แค่อันเดียวเองไม่เป็นไรครับ มา ต่ออีกสักหนึ่งตาครับมีฮอกเอาชนะมีฮอกให้ได้ เอ๊ะมีฮอกจบแล้วหรือเปล่าต่อไปเจอตัวตัวอะไร <coughs> ต่อไปเจอกับ กิ่ง กิ่งเหรอมันชื่อกิ่งเหรอโอ ชื่อก็ชื่อก็ประหลาดแล้วครับ มามาดูว่าเซนโงคุกับ กิ่งใครจะชนะ <laughs> ปิงครับกิ่งหรือเปล่าหรือปิงครับ มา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  <coughs> วันนี้ลงคลิปเยอะแล้วเนี่ย ขยันครับขยันลงคลิป พอดีไม่ได้ลงมาหลายวันละ ผมเคยถ่ายแล้วอ่ะมันแบบอันเนี้ยอยู่ดีมันคลิปมันหายอ่ะครับ ปึ๊บปึ๊บอุ๊ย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 เร็วนะจ๊ะเร็วนะจ๊ะเป็นไงล่ะจ๊ะ เป็นไงล่ะจ๊ะปึ๊บ ปึ๊บเอาเอาวิ่งไปโดนเฉยเอาวิ่งไปโดนเฉย รู้จัก รู้จักเปล่าพลเรือเอกเซนโงคุอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า ตายแล้วเหรอแค่นี้เองนะ อืมเนี่ยดูครับดูท่าแอคมันอือหือโคตรแอคเลยโคตรแอคเลย ก็ชนะสามตาติดครับโอเค ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ครับโอเคไปละอย่าลืมกดทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับไปละ ไปนึงครับไปนึงไปนึง